สามารถไปใช้กับเครื่องตัวอื่นอย่างตัวนี้ก็คือเพราะผมนะเป็นอ่าเราใช้ใน ไปแคมป์ก็คือความสะดวกสบายสมมติอ่ะรถลมรั่วก็ใส่ใส่แบตตัวนี้เราพกแบตไปตัวเดียวสามารถใช้กับอุปกรณ์ได้ทุกตัว
ครับ อ่ะ ใส่ตัวนี้ได้ ไหนไหนพี่หลุยลองดูที่
นะฮะ
อ่า
อ่า นะฮะมีไฟบอกสถานะ
ใช่
ไว้เป็นตัววัดตัวบวก
นี่เปิดใช้ลมได้
อ่าฮะ
และมีอุปกรณ์เติมยางลมบอลลมอุปกรณ์กีฬาลมได้ด้วย
อ่า บอลลม ใช่
เปิดไฟได้ด้วย
อ่า
ฉุกเฉินวางบนรถเปิดไฟได้ด้วยในตัว
สะดวกสบาย
ไฟไฟฉุกเฉินได้ด้วยในตัว
อ่าแล้วก็มีตัวเป่าลมมาแล้วไม่ได้แค่เป่าผมไม่เคยเห็นนะฮะนะสามารถบิดองศาได้เป็นเครื่อง
อ่า ดูดได้ด้วยเปลี่ยนหัวใส่
ดูดได้ด้วย อ่าเป็นหัวใส่มาเป็นตัวดูด
อ่าสะดวกสบาย
นะฮะ ใช่แล้วก็จะมีอ่าตัวถุงขยะถุงเก็บอ่าพวกฝุ่นนะฮะ
ถุงถุงเก็บฝุ่น แถมให้ในชุด
ก็ถือว่า อ่าในชุดแต่แบตก็อันเดิม แบตตัวเดียวใช้ได้ทุกเครื่องนะครับนะฮะแบตตัวเดียวใช้ได้กับทุกเครื่อง
อ่า
อ่านะครับ
อันนี้ดูด
อันนี้ดูด
แต่ถ้าเป่าอาจารย์เป่าเปลี่ยนนี่ปุ๊บ
อ่า อ่าเปลี่ยนนี่
หมุนปุ๊บ
นี่สมมติว่าเวลาเข้าไปล้างแอร์นี่ง่ายเลยนะฮะ
เข้าซอกกระมุม
อ่าเข้าซอกเข้ามุม
เร่งเลยอาจารย์นี่มันเร่งได้
อ่าเนี่ยอ่า
อ่าตัวเป่า
โอ้
โอ้
เย็นสบาย นะฮะอ่ะเราไปใช้กับตัวตัวอื่นได้อีกนี่ฮะ
ทำไม